เห็นใจนะอาตมาเห็นใจและเข้าใจ มันเป็นเรื่องของวิบากเราต้องเข้าใจทำใจมองไปที่ว่ามันเป็นวิบาก นี่แหละเนาะวิบาก ทีนี้คำว่าวิบากนี่มันหมายความว่าผล ผลอะไรผลของความโง่ผลของความไม่รู้ ผลของความไม่เข้าใจ เออเราก็ไปตามโลกียะตามโลก นะไปตามโลกเรามีกามเรามีจะต้องเป็นมีเพศสัมพันธ์เราจะต้องเป็นมีลูกจะต้องมีอะไรต่ออะไร ทุกวันนี้เนี่ย มันมีความรู้ คนทุกวันนี้ในโลกทั้งโลกเนี่ย ไม่แต่ศาสนาพุทธศาสนาอื่นๆก็ตามก็ตาม เขารู้แล้วเขาเข้าใจแล้ว ว่าการมีลูกเนี่ยมันทุกข์ มีลูกนี่มันเป็นภาระ นะ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าลูกออกมาถึงเรียกว่า ชื่อ เจ้าภาระ
ห่วง
ลาหุลัง เจ้าห่วงเจ้าภาระห่วง ถึงได้จะตั้งชื่อลูกว่าที่จริงท่านไม่ได้ตั้งหรอก คำที่ออกจากปาก
ครั้งแรก
ครั้งแรกของ
พ่อแม่
พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยลูกของพระเจ้าแผ่นดินออกมาว่าอ้าว ราหุรัง พันธนัง ท่านบอกว่า ท่านตรัสเป็นคำเท่านั้นเองราหุรังพันธนัง โอ้เจ้าห่วงมันเกิดมาเป็น เครื่องผูกคอผูกขาผูกแขนแล้ว เขาก็บอกว่าท่านตรัสตั้งชื่อลูกว่าราหุรัง มันก็ตลก ชื่อมีร้อยแปดไปตั้งชื่อให้เพราะเพราะอะไรก็ได้ไปตั้งชื่อลูกว่าเจ้าห่วงทำไม นะ อันนี้ก็ขยายความให้ฟังไปรอบๆเท่านั้นเอง นะ ประเด็นอะไรลืมละ
ครับ เป็นเรื่องลูกเรื่อง
อ่าเพราะงั้นเรื่องนี้เราไม่รู้อวิชชาเราไม่รู้เพราะงั้นเราเข้ามานี่เราจึงมาเข้าใจมาเห็นก็ต้องทำใจได้ว่าสิ่งนั้นมันผ่านไปได้เป็นอดีตมันเกิดแล้วมีแล้วมันเป็น
สัมภาระในคำ
ภาระของเราเราก็ต้องทำใจว่าเออ นี่เป็นวิบากที่มันจะต้องมาถึงเราแล้ว ด้วยอวิชชาเราไม่รู้ ทีนี้ในโลกขณะนี้ที่อาตมาพูดค้างเมื่อกี้ว่าเขารู้แล้วเขาก็เลยไม่อยากมีลูกกัน เนี่ยทุกวันนี้ทั้งนั้นน่ะส่วนใหญ่เลยหนุ่มๆสาวๆไม่อยากมีลูกกัน นะเขาจะแต่งงานก็แต่งงานเพื่อกามไม่ได้แต่งงานเพื่อจะต้องสืบเผ่าพันธุ์ จริงๆแล้วธรรมชาติคือการแต่งงานหรือการมีคู่นี่ คือการสืบเผ่าพันธุ์ไม่ใช่การเสพรส แต่เสพรสนี่แหละมันเป็นกิเลสเพิ่มขึ้นมา มันเป็นกิเลสเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง เพราะในสรีระของสัตว์โลก อย่างสัตว์โลกหลายชนิดทุกวันนี้มันก็ยังเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่ พอถึงฤดูกาลฮอร์โมนหรือว่าขันธ์ร่างขันมันจะมีหมุนเวียนของเรื่องของ นั่นแหละทั้งดินน้ำไฟลม พอถึงเวลาที่จะสืบพันธุ์มันก็จะมีฮอร์โมนขึ้นมาบังคับให้ตัวมันเองต้องไปสืบพันธุ์พอหมดหน้าฮอร์โมนนั้นก็จะผ่านไป โดยธรรมชาติของเขาอ่ะ มันก็ไม่มีการสืบพันธุ์ของ ของสัตว์พวกนั้น แต่คนนี่มันโง่ มันบ้าไปติดรถเข้าก็เลยโอ้โหไม่เป็นสัมเลย ทุกวันนี้อย่าว่าแต่คนเลยแม้แต่หมาทุกวันนี้ที่จริงหมามันมีฤดูการผสมพันธุ์เดี๋ยวนี้หมาไม่มีฤดูกาลแล้ว เห็นไหมว่ามันเลอะเทอะไปหมดเลย อ่ามันเอาอย่างคน หมามันก็มีเซนส์
ก่อนสมัยก่อนเขาบอกว่า หมาหน้าหนาว
อ่า
มาหน้าหนาวที่มันจะผสมพันธุ์
อ่ามันจะมีฤดูกาลเดี๋ยวนี้มันไม่มีฤดูกาลแล้ว อย่างนี้เป็นต้นมันเลอะเทอะไปหมด มันก็เสื่อมไปเรื่อยๆพวกที่นี่มันจะดื้อ
เด็ก
กิเลสมันจะโตมันจะใหญ่จะเก่งกว่าธรรมชาติ กิเลสเนี่ยมันโตกว่าธรรมชาติมันไปอย่างนั้นอย่างนั้น
โอกาสพระครูครับ
สรุปแล้วก็เราก็มันผ่านไปแล้วเป็นอดีตแล้วมีแล้ว ก็อ้าวก็รับวิบากนี้ไป เราก็จำนนต้องรับวิบากนี้แล้วลูกของเราเกิดมาก็มีวิบากในตัว มันก็สมกับเราล่ะ มันต้องสมมันต้องลงตัวของวิบากของเราถ้าเราจัดสัดส่วนของวิบากไม่ได้สัจจะมันไม่มีเบี้ยวไม่มีเพี้ยนไม่มีโกง มันตรงเลยมันได้ของเราอย่างนี้เราก็ได้เรียนรู้เข้าใจว่าอ๋อเรายังมีวิบากนี้อยู่เนาะก็เจียมตัว อ้าวรับไปก้มหน้าก้มตารับก็แก้ไขให้มันได้ไปสบายๆหรือให้มันดีที่สุดเท่าที่จะมีภูมิปัญญาปฏิภาณคุณตัดไม่ออกตัดไม่ขาดตัดไม่ได้มันเป็นเรื่องของเราแล้วมันเป็นเราเองเป็น เราจำนน อย่างอาตมานี่รู้ตัวโอ้ไม่พยายามมีอันนี้มาจนบัดบาดนี่มันก็รอดมาก็ได้หรือหลายๆคน เรียกว่าเคราะห์ดี การไปมีลูกนี่ไม่ใช่โชคนะเคราะห์ เคราะห์ดีแม้ไม่เข้าใจอันนี้ทีเดียวหลีกไม่พ้นก็ยังไปมีไม่เกิดไม่มีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เคราะห์ดีไป นะแต่ที่คนรู้ยิ่งกว่านั้นไม่เอาเรื่องนี้ตัดขาดคนนั้นก็ยิ่งเป็นคนเก่งเป็นคนที่ โชคดีที่ไม่รนรานหาเคราะห์หลุดพ้นจากเคราะห์เหล่านี้ได้มันคนหลุดพ้นจากการ สมสู่สืบพันธุ์ได้ เป็นคน เก่งเป็นคนมีโชคเป็นคนที่ หลุดพ้นจากทุกข์เหตุแห่งทุกข์
ครับอยู่ในสังคมสาธารณโภคีพวกเรานี่ ไม่ได้มีพ่อแม่ดูแล ส่วนตัวเท่านั้นหรอกนะครับ ครับ พวกเราเลี้ยง
พวกเรานี่มันโอ้โหสบาย
เลี้ยงดูกันหลายคน
บางทีบางคนในที่นี้ก็เลยคิดเลยว่าเออไม่เป็นไรแล้วมีลูกไม่เป็นไรเพราะว่าที่นี่ลูกสาธารณะมันก็เลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่ว่าทุกคนมีคนช่วยเลี้ยงเยอะ
ครับ
อย่าคิดอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วก็เลยโอ้โห ไม่คิดไม่ไม่ไม่ระมัดระวังไม่อะไรอะไรเลยแล้วก็ไปทำให้มันมีมากๆขึ้นมาไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะไม่มีคนมามันจะมีมาเรื่อยๆเด็กๆเล็กๆมันก็จะมีมา